สวัสดีครับเข้าสู่ช่อง Wynn The Game แล้ววันนี้เราจะมาเปิดไข่เซอร์ไพรส์กัน ดูสิเขียนว่าอะไร ดูด้านหลังก่อน โอเคเรามาเปิดกัน1 2 3โอ้ได้หลายอย่างเลย แต่ก่อนแรกเราจะมาเปิด ทรายก่อน นี่ เปิดยาก นี่เราจะมาเปิดทรายนับพันล้านปี นี่เขียนว่าอะไร ทรายเหนียว นี่หัวนะครับ นี่หัว นี่หัว ชิ้นที่หนึ่งเก็บ ชิ้นที่สองสลามดูซิได้อะไร
ทรายมันเป็นยังไงลูกยังไม่ได้เล่นทราย
ทรายเป็นแข็งแข็ง โอเคจบไปสำหรับทรายแล้ว มาต่อกันเลย
อันนี้คืออะไรลูก
มันคืออัมพัน
โชว์ก่อนสิโชว์ก่อน
มันคืออัมพันดูสิคะ มันคืออัมพันดู อู้เราจะได้อะไร นี่อัมพัน กลิ่นเหมือนเบียร์ อู้เจลอัมพัน อู้เราได้อะไรเราได้ อัมพัน เดี๋ยวไม่ทั้งก้อนเลย ดูเราได้อะไร โอเค โอเคเรามาเปิด ใบมาตัดไบโอซินกัน นี่ตัดตรงนี้ก่อนนิดเดียว นะป้าขออนุญาตตัดตรงนี้ได้ไหม แล้วมันจะแกะยังไงแกะให้หน่อยครับ แกะไม่ได้ อาป้าครับแกะให้หน่อยครับ นี่ไบโอซินเลย โอเคหมดเลย